วิดีโอนี้จะแสดงวิธีใช้คุณสมบัติ GPS ความถี่คู่บนนาฬิกา Garmin ของคุณ ที่ภูเขา ป่าไม้ หรือเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูง นาฬิกาของคุณจะไม่สามารถระบุตำแหน่งสัญญาณ GPS ได้อย่างแม่นยำ เนื่องจากสภาวะแวดล้อม โดยใช้คุณสมบัติ Multi-Band ในการตั้งค่ากิจกรรม คุณสามารถลดการรบกวนจากสิ่งแวดล้อมเพื่อรับสัญญาณ GPS GPS ความถี่เดียวใช้แถบ L1 เท่านั้น และสำหรับ GPS แบบความถี่คู่ยังใช้ความถี่ L5 อีกด้วย แถบ L5 ช่วยให้แยกแยะสัญญาณจริงได้ง่ายขึ้นจากสิ่งที่สะท้อนจากสิ่งปลูกสร้าง ดังนั้นเอฟเฟกต์ multipath ที่เกิดจากอาคารสูงในสภาพแวดล้อมในเมืองจะลดลง เมื่อเทียบกับ GPS ความถี่เดียว GPS ความถี่คู่สามารถรับข้อมูลที่แม่นยำมากกว่าในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปกติ ดังนั้นบันทึกการติดตามจึงจะเสถียรและราบรื่นมากกว่า ในการเปิดใช้งาน GPS ความถี่คู่ เลือกกิจกรรมกลางแจ้งที่คุณต้องการทำ ในวิดีโอนี้เราจะใช้ปีนเขาสำหรับการสาธิต เลือกปีนเขา กดปุ่ม Up เพื่อเข้าสู่เมนูกิจกรรม เลือกตั้งค่าปีนเขา เลือก GPS เลือก Multi GNSS Multi-Band กดปุ่ม Back 2 ครั้งเพื่อกลับไปยังหน้าจอข้อมูล เมื่อระบุตำแหน่ง GPS เสร็จแล้ว คุณพร้อมแล้ว เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม